เดี๋ยวพี่ยิง
เออ
trailer หนังให้นิดนึงแล้วกัน คือเหมือนกับว่าตอนแรก เรามีเรื่องของการเรื่องของเลขยกกำลังถูกไหมเรามีประมาณว่าเฮ้ยถ้ามี x กำลัง n คูณกับ x กำลัง m เนี่ยมันได้ x กำลัง m บวก n นะ คือเรามองได้ว่านี่คือการคูณของ monomial ถูกไหมเพราะว่าตัวนี้กับตัวนี้ก็คือเป็น monomial ถูกปะถ้าเรามี 2x คูณกับ 3x กำลัง2เนี่ยเราก็ได้ เท่าไหร่ครับ 6x กำลัง3ถูกไหม ประมาณนั้นเพราะว่าตัวที่เป็น coefficients ก็มาคูณกันถูกไหมแล้วก็ตัวที่เป็นตัวแปรก็มาคูณกัน แล้วถ้ามี 2x คูณกับ 3y ตัวนี้มันก็จะได้เท่าไหร่ครับ สัมประสิทธิ์คูณกันได้2คูณ3เป็น 6 ใช่ไหมครับ แล้วก็เรามี x คูณ y x คูณ y ก็เหมือนกับที่พี่บอกมันเป็นพื้นที่ถูกไหมเราเขียนกันว่าเป็น x y ถูกไหมครับน้อง ตัวนี้คือการคูณของ polynomial ถูกไหมครับ ก็คือเอาสัมประสิทธิ์มาคูณสัมประสิทธิ์ เอาตัวแปรมาคูณตัวแปร
มอนเนี่ย
ถูกไหมครับ ประมาณนั้นนะ คราวนี้ ถ้าเกิดว่าการคูณ polynomial จะเป็นยังไงเอ่ย ทิ้งท้ายไว้ให้ว่าเป็นอย่างนี้ครับน้อง ต่างกันนิดเดียวเองนะ คือก็จะเป็น ถ้ามี 2x บวก y ใช่ไหมครับ คูณกับ 3a บวก หรือลบก็ได้เอาลบ b ก็ได้ นะครับน้อง วิธีที่เราทำนะครับน้อง ก็พี่จะทำให้ดู 2 วิธีนะครับ วิธีแรกนะครับน้อง พี่จะใช้การกระจายนะครับ การกระจายก็ทำดังต่อไปนี้ครับ เรามอง 2x บวก y เนี่ย เป็น q ตัวหนึ่งนะครับ เป็นเทอมหนึ่งคูณกับ 3a ลบ b นะครับ แล้วก็เอา q เนี่ยกระจายเข้าไปถูกไหมครับน้อง กระจายเข้าไป ซึ่งจะเป็น 3aq ถูกไหมครับ ลบด้วย bq และพอมันเข้าไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ unpack มันออกมาถูกไหม กลายเป็น 3a คูณด้วย q ของเราก็คือ 2x บวก y ถูกไหม แล้วก็ลบด้วย b คืออะไรเอ่ย b ก็คือ ก็ b นะฮะใช่ไหมแล้วก็มี 2x บวก y แล้วก็ได้เป็นอะไรเอ่ย แล้วก็คูณเข้าไปอีกถูกไหมครับ เป็น 6ax บวกด้วย 3ay ใช่ไหมครับ ลบด้วย 2xb ใช่ไหมครับ เพราะว่าลบ b คูณเข้าไปถูกไหม โอ้เดี๋ยวนะ พี่ทำอย่างนี้ดีกว่า พี่ทำเป็นว่าเอา b คูณเข้าไปดีกว่า ดีไหมแล้วพี่ยังเหลือวงเล็บไว้อยู่ ก็คือ b คูณเข้าไปเป็น 2xb แล้วก็บวกด้วย เท่าไหร่เอ่ย by ใช่ไหมครับ แล้วก็พี่ถอดวงเล็บออกมาใช่ไหมเป็น 6ax บวก 3ay ลบ 2 bx แล้วกันง่ายดี เขียนเป็น bx ดีกว่าเนาะหรือ xb ก็ได้แล้วแต่ ลบด้วย by โอเคไหม นี่คือเป็นวิธีแรกนะครับที่ทำ นะครับ คือใช้กฎการกระจาย เออเขาเรียกกันอะไรวะ การกระจายและการแจกแจงวะจำไม่ได้นะครับ อันที่ 2 ก็คือเราคูณตะลุยนะครับน้อง คูณตะลุยเป็นอย่างนี้ครับน้องทำให้ดู เอาเทอมหน้านะครับ คูณเข้าไปเลย เรารู้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็คูณเข้าไปอีก แล้วเอาเทอมหลังก็ไปคูณเทอมหน้า แล้วก็ไปคูณเทอมหลังด้วย น้องลองดูเส้นนี้ครับ เส้นแรกพี่เขียนว่าเส้นแรก เส้นแรกได้อะไรครับน้อง ก็ได้ 6ax โอเคไหม เส้นที่ 2 ล่ะ ได้เท่าไหร่เอ่ย 2x คูณกับลบ b ก็เป็น ลบ 2bx ถูกไหม ดูเส้นที่ 3 นะครับน้อง เส้นที่ 3 ก็คือเทอมหน้าไปคูณโทษครับ ตัวหลังของเทอมหน้าไปคูณตัวหน้าของเทอมหลัง ได้เท่าไหร่ครับ 3ay นะครับ y ไปคูณกับลบ b ตัวนี้นะครับน้อง ได้เป็นเท่าไหร่ครับ ลบ by
ลบ by
อันนี้เป็นพอดีมีเครื่องหมายลบตรงนี้ไงแล้วกลายเป็นลบ by ไปเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะเนี่ยครับ นี่คือเป็นผลคูณนะครับน้อง ครับ ก็เวลาที่เขาท่องกันพี่เข้าใจว่าเป็นอย่างนี้นะ คือมันมีเทอมหน้าใช่ไหมบวกกับเทอมหลัง แล้วก็เทอมหน้า แต่เป็นเทอมหน้าอีกชนิดหนึ่งนะ อันนี้พี่เขียนว่าเป็นหน้าหนึ่งแล้วกันกับหลังหนึ่งโอ้หลังหนึ่ง บวกกับหน้าสองบวกหลังสองนะครับน้อง ก็จะเป็นหน้าคูณหน้าถูกไหมก็คือเทอมนี้คูณกับเทอมนี้ บวกหน้าคูณหลัง คือหน้าหนึ่งเนี่ยไปคูณกับหลังสองโอเคปะ บวก หลังคูณหน้าก็คือเทอมนี้ถูกไหม บวก หลังคูณหลังโอเคปะ อันนี้ไม่ใช่เลขยกกำลังนะครับน้อง อันนี้ไม่ใช่เลขยกกำลังนะ อันนี้คือเป็น index เฉยๆให้น้องดูว่ามันเป็นของเทอมที่ 1 หรือเทอมที่ 2 พี่เลือกเทอมตรงนี้แรกอ้าวพี่เลือกเทอมในวงเล็บแรกว่าเป็น 1 นะ แล้วก็อันที่ 2 พี่เรียกว่าเป็น 2 อย่างนี้นะก็คือบางทีเห็นคนเขาท่องกันว่าเป็นหน้าคูณหน้าหลังคูณหลัง หลังคูณหน้าบวกหน้าคูณหลังอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่ว่าน้องจะท่องยังไงนะครับ แต่ว่าพี่ไม่เคยท่องตรงนั้นแหละ พี่ปกติแล้วพี่คูณประมาณอย่างนี้เลยนะครับน้อง ก็คือว่าพี่จะเห็นเป็นเส้นๆมาคูณกันอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจถ้าเกิดว่าตรงนี้ยัง เข้าใจได้ไม่ดีนักนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันคราวหน้านะครับน้องๆอันนี้พี่ทิ้งไว้ให้เฉยๆ โอเคเนาะ เอาละ ถ้าอย่างนั้นพี่ทิ้งไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องๆมากนะ ครับ แล้วเจอกันครับ